มีไปเลย เดินเร็วๆพวกหมา หมาบ้านนอกตัวนี้ เดินแต่ในทุ่งนา ไม่ได้ไปเดินที่พักตรงไหนเลย ไม่ได้ไปเดินที่สวนสาธารณะ ไม่มีสวนสาธารณะ มีแต่ทุ่งนา นี่ไปเดิน ออกกำลังกาย วันนี้ไม่ได้เดินถนนใหญ่ เดินแต่ในทุ่งนา อยู่ในทุ่งนาหนูได้วิ่งนะคะ มามีไม่ต้องจูง ไม่มีรถ ป้าเดิน เดิน Laufe, laufe. Laufe, Eda, laufe เด็กอ้วนเอดา กินยาไปแล้วเมื่อเช้านี้กินเก่งมากเลย เอดาชอบกินยา กินข้าวเสร็จก็กินยาต่อ เอ้า เอมี่ warte nicht so schnell. เอมี่ warte เก้า คุณยายเดินอยู่ คุณยายก็เดินออกกำลังกายด้วยข้างหน้า ไปเดิน เดิน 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 มามีเอา laufe komm laufe komm อุ๊บไปละ so มา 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 เร็วเอมี่ มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว เดินมาทางนี้เร็ว เอมี่ เอมี่ komm มาทางนี้ เอา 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 เอาเดินนำหน้าหมามีไปเลยไป นำหน้าหมามีไป ไปด้าเดินนำหน้าหมามีไปเลยไปเลย เดินนำหน้าไม่เอา ไปเดิน ไปเอมี่เดิน เอมี่ aus aus ไป เดิน หนูเดินไปข้างหน้า ไปเดิน เดิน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 ไปข้างหน้า Komm her, da komm. Komm her, da komm. ไปเดิน เอล่า laufe komm โอ้พี่มิกกี้จะให้ดูพี่มิกกี้แล้วพี่มิกกี้ก็จะกลัวได้ป่ะเนี่ยปุ่นนะพี่มิกกี้ เดิน มิกกี้ ระวังเด้อ น้องกำลังจะไปหาแล้วนี่ น้องเอด้ากับเอมี่นี่ Kom, Ada. Ada, kom, Mami. เอมี่ Tyst, Mami go. ไปเดิน Kom, Ada, kom. พี่มิกกี้ไปแล้ว พี่มิกกี้วิ่งไปแล้ว เห็นน้องวิ่งแล้ว มิกกี้วิ่ง มิกกี้ โอ้ พี่มิกกี้ พี่มิกกี้ พี่มิกกี้กลัว พี่มิกกี้กลัว เออ มิกกี้อยู่ตรงนั้นแหละลูก ฮะ ไปเดิน